คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดประชุมรับทราบผลการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่สามจังหวัดระยองศึกษาการดำเนินงานของกลุ่มมังคุดวัดดงกลางจังหวัดตราด จังหวัดตราดแจ้งเตือนประชาชนระวังปัญหาจากพายุฤดูร้อนช่วงรอยต่อระหว่างฤดูในระยะนี้ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดประชุมรับทราบผลการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ว่าที่รัฐมนตรีพิเชษฐ์ ลิมหวังอยู่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดครั้งที่ สามสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อติดตามการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดตราดโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราดสำหรับการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดในครั้งนี้ที่ประชุมได้รายงานเรื่องต่างๆทั้งเรื่องสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทั้งในระดับประเทศและในระดับจังหวัดการติดตามการคัดกรองด่านท่าจอดตำบลแสนตุ้งด่านนาแกงตำบลประณีตและด่านคลองลึกตำบลหนองบอนรวมไปถึงความก้าวหน้าในการดำเนินงานของศูนย์กักตัวศูนย์ราชการดุลเขาล้านซึ่งปัจจุบันมีบุคคลที่ถูกกักตัวอยู่ในศูนย์ดังกล่าว สิบสี่ คนอย่างไรก็ตามการประชุมในครั้งนี้ยังได้มีการนำเสนอผลการประเมินสถานการณ์ตามมาตรการป้องกันโรคในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ครั้งที่สอง หลังมีมาตรการผ่อนคลายระยะที่สอง ซึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดดำเนินการสำรวจตามสถานบริการสถานประกอบการต่างๆรวมทั้งประชาชนผู้ใช้บริการในพื้นที่จังหวัดตราดระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าสถานที่ต่างๆรวมไปถึงผู้ประกอบการและผู้ใช้บริการส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการป้องกันของทางราชการค่อนข้างสูงมีเพียงแต่เรื่องการสวมเฟสชิลด์ถุงมือและเสื้อคลุมแขนยาวในกลุ่มผู้ให้บริการค่อนข้างน้อยในกลุ่มร้านเสริมสวยแต่งผมหรือตัดผมสถานที่ให้บริการดูแลรักษาสัตว์ซึ่งต้องมีการเพิ่มความถี่ของเจ้าหน้าที่ในการออกตรวจให้คำแนะนำผู้ประกอบการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างต่อเนื่อง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่สามจังหวัดระยองศึกษาการดำเนินงานของกลุ่มมังคุดวัดดงกลางจังหวัดตราดที่ใช้ระบบ คิว อาร์ Code มาช่วยในการซื้อขายมังคุด นายดำรงฤทธิ์หลอดคำผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่สามจังหวัดระยองพร้อมด้วยนายสุรแสงเพิ่มพูนสมบัติเกษตรจังหวัดตราดและเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดตราดลงพื้นที่ศึกษาการดำเนินงานและการบริหารจัดการของกลุ่มมังคุดวัดดงกลางอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดในการเป็นตลาดกลางประมูลมังคุดให้กับเกษตรกรชาวสวนมังคุดของจังหวัดตราดทั้งนี้การดำเนินงานของกลุ่มมังคุดวัดดงกลางเป็นการรวมกลุ่มของเกษตรกรที่ทำสวนมังคุดโดยจะเป็นตลาดกลางที่เปิดโอกาสให้พ่อค้ากับเกษตรกรชาวสวนมังคุดมาซื้อขายมังคุดปัจจุบันมีเกษตรกรเป็นสมาชิกกว่า สองพันสี่ร้อย คนสำหรับกระบวนการซื้อขายมังคุดที่วัดดงกลางแห่งนี้มีกระบวนการคือเกษตรกรที่เป็นสมาชิกจะมี คิว อาร์ Code เป็นของตนเองจะนำรถบรรทุกผลผลิตมังคุดมาต่อคิวพบพ่อค้าโดยแต่ละครั้งจะมีพ่อค้าหลายรายมาดำเนินการสแกน คิว อาร์ Code ของเกษตรกรตรวจคุณภาพมังคุดพร้อมทั้งใส่ราคารับซื้อเข้าระบบจากนั้นเกษตรกรจะผ่านไปยังจุดรับใบเสนอราคาที่พ่อค้าแต่ละรายใส่ราคาไว้เกษตรกรสามารถเลือกราคารับซื้อที่ตนเองพอใจจึงนำมังคุดไปส่งให้กับพ่อค้ารายนั้นๆตามจุดรับมังคุดที่เต็นท์หมายเลขต่างๆที่แสดงไว้ในใบราคาอย่างไรก็ตามการซื้อขายมังคุดของกลุ่มมังคุดวัดดงกลางจะมีเงื่อนไขให้เกษตรกรคัดไซส์มังคุดเพื่อแยกขนาดเล็กใหญ่โดยใช้ท่อ พี วี ซี ตัดที่ทางกลุ่มให้ไว้เพื่อใช้ในการคัดขนาดมังคุดเป็นมังคุดไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ที่มีราคารับซื้อแตกต่างกันการดำเนินการของกลุ่มมังคุดวัดดงกลางจึงเป็นทางเลือกหนึ่งในการทำให้เกษตรกรได้พบกับพ่อค้าโดยไม่ต้องนำผลผลิตมังคุดบรรทุกรถไปขายยังจุดรับซื้อต่างๆและเกษตรกรยังสามารถเลือกขายให้กับพ่อค้าที่ให้ราคาเป็นที่น่าพอใจอีกด้วย
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
จังหวัดตราดแจ้งเตือนประชาชนระวังปัญหาจากพายุฤดูร้อนช่วงรอยต่อระหว่างฤดูในระยะนี้ว่าที่ร้อยตรีพิเชียรลิมหวังอยู่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่กระทรวงมหาดไทยได้รับแจ้งจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนเนื่องจากปัจจุบันเป็นช่วงร่องรอยต่อระหว่างฤดูร้อนกับฤดูฝนจึงมีความเสี่ยงที่จะเกิดพายุฤดูร้อนดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมป้องกันรับมือและลดผลกระทบและสร้างการรับรู้ของประชาชนจากสถานการณ์ดังกล่าวจึงขอให้อำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งประชาชนในพื้นที่ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดเพื่อระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกรรโชกแรงรวมทั้งวาตภัยที่จะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งก่อสร้างหรือป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันผลผลิตทางการเกษตรที่อาจได้รับความเสียหายด้วยสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการพยากรณ์อากาศได้ทางเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งนี้หากเกิดสถานการณ์ขอให้อำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานมายังกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทางหมายเลขโทรศัพท์และโทรสาร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า เจ็ด สอง เจ็ด ถึง สามศูนย์
วันนี้มองเห็นแคร่ก็นึกถึงคำว่าหอกข้างแคร่นะโยม แต่ก็นึกถึงไปอีกมุมหนึ่งว่า ระวังหอกข้างแคร่แต่ไม่ได้ระวังเสี้ยนที่อยู่บนแคร่กระเถิบก้นไปมามันก็ตำก้นเรา แล้วมันตำหลายๆชิ้นนักเข้ามันก็กลายเป็นหนองติดเชื้อตายได้เหมือนกันนะหรือบางทีนอนคว่ำอยู่แล้วเกิดถูไถตัวไปมาแล้วมันตำมันเสี้ยนมันตำหัวใจเนี่ยมันก็อาจจะใกล้หัวใจติดเชื้อตายได้เหมือนกันฉะนั้นก็เลยนึกว่าไอ้เรื่องเล็กๆที่อยู่ในตัว นะกับกลัวเรื่องใหญ่ๆบางทีเรากลัวนะโยมนึกถึงเปรียบเทียบตรงที่ว่าบางทีเรากลัวคนด่าเราระวังมากเลยระวังคนด่าเราจริงๆเลยแต่ว่าลืมระวังคนชม เสียงชมมันก็มีโทษตั้งเยอะเหมือนกันนะเวลาพอชมมาโอ้ยเหลิงหลงลืมตัวนะบ้าเพ้อไปกับคำชมคำยอคำชมก็มีโทษใช่ไหมโยมมันก็เลยกลายเป็นทำให้เราลืมตัวไปแล้วก็เสียคนได้กับคำชมความร่ำรวยความมี ทรัพย์มียศมันก็เลยกลายทำให้หลงและเสียตัวเสีย เสียพื้นที่ตั้งของใจไปได้เยอะทีเดียวเสียคนได้มากๆแต่คนด่าเนี่ยเราระวังได้อยู่ฉะนั้นหอกข้างแคร่กับเสี้ยนบนแคร่เนี่ยบางทีเสี้ยนเนี่ยก็พาเราก้นระบมได้เหมือนกันนะบ่อยๆนะเข้าก็ตายได้จริงๆฉะนั้นก็นึกต่อไปอีกว่า บางคนเนี่ยโยมโยมเราเคยได้ยินคำนี้นะว่าคนมักไม่ค่อยจะสะดุดภูเขาล้มลงเพราะภูเขามันใหญ่เราระวังแต่เราไม่ค่อยเราไม่ค่อยระวังยอดหญ้ามันก็เลยสะดุดยอดหญ้าล้มลง นะมันเหมือนกับกรรมใหญ่ๆเนี่ยฆ่าพ่อฆ่าแม่หรือยุยงให้สงฆ์แตกแยกกันเป็นอนันตริยกรรมเราไม่ค่อยทำกรรมหนักแบบนั้นจริงๆนะแต่เราทำกรรมเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรล่ะนิดๆหน่อยๆกรรมเล็กกรรมน้อยแต่มันเหมือนปลูกต้นหญ้าและปลูกตามทางเดินเพราะเมื่อเราทำกรรมไว้มันก็ต้องมาเดินตามทางสายที่เราเราสร้างด้วยเจตนาของเราไว้ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเนี่ยแล้วอนาคตมันก็ต้องได้รับปัจจุบันก็กำลังรับเรื่องของอดีตอย่างเนี้ยสะดุดยอดหญ้าล้มลงพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ต่างๆก็สะดุดมาเยอะแยะทีเดียวพระพุทธเจ้าก็สะดุดกับนางจินจมานวิกาสะดุดกับพระเทวทัตสะดุดกับองคุริมานสะดุดกับพรหมสะดุดกับใครที่พระองค์เคยสร้างกรรมกับเขาไว้เนี่ยนะสะดุดสะดุดสะดุด แม้แต่พระอรหันต์พระพุทธเจ้าก็ยังสะดุด นะแม้พระองค์ไม่ไปเล่นกรรมกับเขาแต่เขามาเล่นด้วยเนี่ยมันก็จำเป็นต้องยอมรับว่าบางทีมันก็มีสะดุด แต่ตรงนี้ก็พยายามบอกว่า ถ้าหากว่าเราไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องเล็กๆเรื่องเล็กนั่นแหละโยมมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตได้เพราะว่าเหมือนกับเสี้ยนที่ตำก้นตำใจตำหลังนะระวังหอกข้างแคร่แต่ไม่ได้ระวังเสี้ยนบนแคร่ มันก็เดือดร้อนได้เยอะจริงๆนะก็ขอเป็นกำลังใจนะโยมนะว่าเราเห็นอะไรก็พยายามพิจารณาให้เป็นธรรมแล้วมาเตือนใจเราอย่างนี้ได้ประโยชน์เยอะนะแคร่ก็มีพื้นนู่นนี่นั่นมันเยอะแยะไปหมดจากการที่เราสามารถพิจารณาได้ นะก็ขอให้เรา นะร่วมกันนะโยมปฏิบัติธรรมด้วยความเป็นธรรมชาติเห็นอะไรก็พิจารณาเป็นธรรมเตือนใจเราเตือนใจเราแต่อาตมาเห็นไม่อยากเห็นคนเดียว ก็ชวนญาติโยมได้เห็นด้วยและโยมก็ไปต่อยอดเอานะว่าสิ่งนี้มันเตือนใจอะไรเราได้อีกมากกว่านี้อีกเยอะเลยทีเดียว นะก็จึงขอเป็นกำลังใจหอกข้างแคร่ ระวังเสี้ยนบนแคร่ด้วยนะโยมกลระบมเชนะ เจริญพร